คู่ที่ 8 นะครับ คู่ที่ 8 ในรายการนะครับ คู่ที่ 8 ในรายการ หกมีรอง หกมีรองครับ ดำขี่นะครับ หกมีรอง หกมีรอง แดงต่อนะครับ 7 รองครับ ดำ แดงต่อครับ แดงต่อ 7 รองดำนะครับ 7 รองดำ แดงคือขาวจุดเพชรนะครับ เป็นตัวต่อนะครับ ขาวจุดเพชร ไอ้ดำขี่นะครับ ตัวดำคือลังสาดยอดไอคิวนะครับ ตัวดำคือลังสาดยอดไอคิว แดงต่อ 7 นะครับ ขาวจุดเพชรครับ ขาวจุดเพชร 3 นาทีกว่านะครับ 3 นาทีกว่าแล้ว ลังสาดดำกับลังสาดดำ ดำได้ไม้เดียว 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 7 นาที ลังสาดยอดไอคิวนะครับ เป็นฝ่ายชนะครับ 7 นาทีครับ 7 นาที ลังสาดยอดไอคิวเป็นฝ่ายชนะ